แม่ฮารุอวดสีผมใหม่สุดจ๊าบของ3ยอดกุมาร ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆค่ะสำหรับครอบครัวของสาวฮารุและสามีหนุ่มกายรัชชานนท์ที่มักจะออกมาเผยความน่ารักของลูกๆทั้ง3คนอย่างน้องคิริน น้องไนล่า และน้องเอเดนให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งครอบครัวนี้มีวิธีการเลี้ยงลูกที่ติดดินมากๆ แถมยังพาไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยการเข้าไร่เข้าสวน ลุยโคลนเล่นดินเล่นทรายสารพัด พร้อมทั้งยังสอนลูกๆเรื่องการแบ่งปันและมีน้ำใจกับผู้อื่น แต่ละคนต้องบอกเลยว่าเป็นสายลุยเหมือนกับคุณพ่อเลยล่ะค่ะ ซึ่งล่าสุดนั้นสาวฮารุได้ออกมาโพสต์ภาพลูกๆทั้ง3คน อวดสีผมใหม่หลังจากที่ครอบครัวกำลังจะเตรียมตัวเปิดร้านความสวยความงาม ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นก็สวยหล่อไม่แพ้กันเลยเปลี่ยนลุคจากเด็กน้อย กลายเป็นวัยโจสุดน่ารักในทันที โดยสาวฮารุได้เผยว่าครอบครัวหัวสีสันบันเทิง รอร้านทำผมทำเล็บของครอบครัวเรานะใกล้เปิดแล้ว จำชื่อร้านไว้ Color Maker นะพี่ๆปีหน้าเจอกัน #3ยอดกุมาร #กายฮารุ Family นั่นเองล่ะค่ะ